สรุปแบกง่ายกว่าป่ะ วันนี้เนี่ย MadamPam ก็จะมาแต่งพี่เปิ้ลเดี๋ยวไปแต่งหน้ากันเลยค่ะไป สรุปวิธีหรืออะไรคะ วันนี้เนี่ยมาเหมือนไม่มีผัวชั้นไหนคะคุณ
ถ้า แต่ละถามใครถ้าไม่ใช่ถามผัว
ก็มีผัวมาถือกล้องอย่างเดียวไงก็ให้กระเทยแบกกันเนาะใจร้ายวันนี้ MadamPam สวยไหมคะคุณวิทย์
สวยจ้า
จริงเหรอ
จริงจ้า
แล้วคืนนี้ฉันจะได้ติปไหม
นอนแล้วตื่นให้รอดก่อน
เอาละค่ะเปิดแมสให้ดูหน่อยเพราะพี่เปิ้ลบอกตัวจริงสวย
สวยจริงๆค่ะสวยจริงๆสวย
สวยไหมคะ นะคะเพราะอะไรอำนาจยังอยู่ในมือเราอวยไว้ก่อนนะคะเราจะมาแต่งพี่เปิ้ลซึ่งพี่เปิ้ลเป็นอะไรครับงานนี้คะ
เป็นแม่ของเจ้าสาวค่ะ
เป็นแม่เจ้าสาวดีใจไหมคะลูกจะมีผัวค่ะ
ดีใจอะ
ดีใจใช่ไหมคะพี่เปิ้ลมีลูกสาวกี่คนคะ
มีลูกสาวสองคน
สองคนใช่ไหมคะซึ่งน้องเขาบอกว่าฝันที่ไม่กล้าฝันแม่ไม่ให้ MadamPam แต่งให้เลยเหรอแม่ทักเฟซเองจัดการเองพร้อมเองหมดทุกสิ่งอย่าง
แม่เอฟเก่ง
แม่เอฟเก่งใช่ไหมคะแล้วบอกว่าบ้านอยู่สระบุรีแต่มาถึงนี่ก็ยอมค่ะลูกสาวแม่หาผัวไกลนะคะ
ค่ะลูกสาวแม่เป็นลูกครึ่งกรุงเทพสระบุรี
ค่ะ อ๋อเคสพี่เปิ้ลเนี่ยบอกขอหวานหวานเราจะเอาน้ำตาลให้พี่เปิ้ลกินเลยหนึ่งกระสอบนะคะเพื่อที่ว่าจะให้เบาหวานขึ้นตาแล้วตาเราจะ ดีไหมคะเดี๋ยวเราจะจัดการทรงคิ้วนะคะแล้วก็ผิวหน้าถามว่าทรงคิ้วสวยไหมสวยแต่ยังไม่ถูกใจ MadamPam นะคะเดี๋ยวเราจะมา makeover กันค่ะ ทำไมชอบมาซูมที่รูจมูกกูจริงเลยเนี่ย
โอเค เป็นเทคนิค
ถอยออกก็ได้อีนี่แบบมาตู้อย่างนี้
โอ้ย
เอา ถ้าหน้าเนี่ยมีปัญหารอยฝ้ารอยกระเล็กน้อยถึงปานกลางเนี่ยเราก็จะใช้รองพื้นที่มีสีค่อนข้างเข้มนิดนึงแล้วก็ใช้ไฮไลท์สีสว่างเฉพาะจุดไปซึ่งเมื่อตะกี้เนี่ยถามพี่เปิ้ลแล้วพี่เปิ้ลคะอายุเท่าไหร่อะไรยังไงไม่ยอมบอกอายุนะคะเราไปในฐานะแม่เจ้าสาวจะแต่งเข้มจะแต่งสวยขนาดไหนก็ได้ไม่ผิดนะคะ
ต่อให้ลูกค้าไม่บอกอายุอ่ะช่างแต่งหน้าก็ต้องรู้เนี่ยหน้าอย่างเงี้ย 32ชัวร์
รู้ด้วย สรุปน้อยกว่ากูอีกนะคะวันนี้พี่เปิ้ลอยากได้แต่งหน้าลดอายุเหลือสักเท่าไหร่คะน้องเฟิร์น28เอาไหมคะ เดี๋ยวเปิดรูปพระมหาเทวีเจ้าให้ดูค่ะอายุ
อื ม
28 ปีพอเวลาผู้ชายถามอายุเท่าไหร่อ๋อ28ค่ะชื่ออะไรคะชื่อน้องเฟิร์นค่ะ ฝ้ากระหายไปเรียบร้อยแล้วนะคะใช้รองพื้นที่สีเข้มกว่าสีผิวนิดนึงแล้วค่อยใช้สีสว่างเนี่ยตบไปที่บริเวณรอบดวงตามันก็จะ balance กันนะคะด้วยภาพของอาจารย์ฟู่ค่ะกดไปค่ะตอนนี้ลบคิ้วไปเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องไปถึงประตูน้ำโพลีคลินิกนะคะคุณก็สามารถลบคิ้วได้ <laughs> ซึ่งพี่เปิ้ลเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นแม่เจ้าสาวก็งงมากเพราะหน้าตาแบบเด็กมากพี่เปิ้ลบอกว่ามีผัวตั้งแต่อายุ 12แต่ปล่อยท้องตอนอายุ15นะคะ ดังนั้น
จริงไหมครับ
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริงค่ะก็คือตั้งแต่10 ขวบอะค่ะมีผัว นะคะไม่จริงค่ะอะไร
คอยดู หลังจบคลิปนี้พรบคอมแน่นอน
<laughs> ผัวพี่เปิ้ลโดนข้อหาอะไรพรากผู้เยาว์
ไม่เธอโดนข้อหาใช่เอาความเท็จขึ้นอินเทอร์เน็ต
อ้าวเหรอ เอาเหรอ
ไม่ดีหรอฉันจะได้ทำคลิป
ฮะ
ประกันตัวมาดามแพม
ประกันตัวมาดามแพม มิสสอนอก็มานะคะไปแจ้งเขาแต่เราอะต้องประกันตัวเอง
ครับคุณแม่ไปประกันตัว MadamPam กับผมไหมครับ
ไปค่ะ
แม่ดูสิเป็นไงล่ะ
แม่ไปถ่ายรูปแล้วก็กลับ
แล้วไปถ่ายรูปกับมาดามตอนอยู่ในกรงเหมือน feel ว่าไปเที่ยวสวนสัตว์พาต้า ตอนนี้เนี่ยเราเปลี่ยนทรงคิ้วไปเรียบร้อยแล้วนะคะพี่เปิ้ลลืมตานิดนึงค่ะเนี่ยพอเปลี่ยนทรงคิ้วแล้วสวยเลยนะคะพี่เปิ้ลเองก็ไม่เห็นกระจกนะคะเพราะกลัว MadamPam ทุบนะคะพี่เปิ้ลเลยบอกว่าไม่เป็นไรค่อยดูตอนเสร็จเลยก็ได้นะคะถามว่าสวยไหมสวยค่ะพี่ปกติเนี่ยหนูแต่งหน้าเนี่ย15 นาทีเองแต่ ครึ่งชั่วโมงพี่เปิ้ลรับไหมคะแพ็กเกจพิเศษจ่ายเพิ่ม 5,000 หนูหยุดพูดเลยค่ะ
ไม่รับ
ไม่รับนะคะอันนี้เนี่ยจองมาเป็นปีแล้วนะพี่เปิ้ลน่ะย้ายแล้วย้ายอีกย้ายแล้วย้ายอีกจนเจ้าสาวโมโหบอกว่าช่างแม่งมันแล้วตอนแรกจองแกรนด์ไฮแอทเอราวัณเข้าได้แค่25 คนเพื่อลดความแออัดแต่ลูกสาวทนไม่ไหวแล้วแม่ หนูอยากมีผัว แต่งแถวไหนก็ได้ตรงไหนที่รับแขกอ่ะหนูไปตรงนั้นแหละใช่ไหมคะ ไม่รับและไม่ปฏิเสธนะคะตอนนี้เนี่ยเจ้าบ่าวเนี่ยนอนจับมือเฉยๆจะทำอะไรล่วงล้ำอย่างอื่นก็ไม่ได้เพราะอะไรยังไม่ได้แต่งงาน
คุณแม่มีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างครับ
น้องแพมอย่า <laughs> ดูสิคืนนี้เนี่ยเปิดประตูห้องหอรอไว้เลยนะคะคุณแม่ขาคุณแม่ว่าคืนนี้น้องจะนับซองก่อนหรือโจ๊ะพรึมๆก่อนคะ แม่ไม่เดาหน่อยเหรอคะในฐานะที่ผู้มีประสบการณ์นะคะ <laughs> พอแล้ว
งั้นทำไมไม่ถามแม่ล่ะ
พอแล้วคะ ว่า
ว่าแม่นับซองก่อนหรือว่า
อ๋อแม่นับซองก่อนหรือโจ๊กพึมๆก่อนคะคุณแม่
สงสัยจะอย่างหลัง
บอกแล้วไงเข้าใจผู้หญิง ตอนนี้นะคะ MadamPam ค่ะต้องกินยาแล้วลดความสวยหรือว่าลดโรค ตับไม่ใช่ค่ะกินยาความดันก่อนนะคะตื่นมาวันนี้ยังไม่ได้ทานเลย
นึกว่ากินยาลดความสวยจะบอกว่ากินเม็ดเดียวได้ผลเลย
ดื้อยาแล้วค่ะ <laughs> ดื้อยาแล้วค่ะ
ยาดีเนาะ
ทุกคนดูนะคะตอนนี้เนี่ยเริ่มหวานแล้วนะคะสำหรับใครเนี่ยที่ไปสักขอบตาหรือว่าทำคิ้วมาเนี่ยเราก็จะใช้สีส้มเนี่ยทาตาเพื่อเพิ่มความหวานนะคะซึ่งอันนี้ของคุณพี่เนี่ยไม่ได้นอนหรือว่าไปสักขอบตามาคะ ไม่ตอบนะคะขอตอบอีกทีในชั้นศาลค่ะ <laughs> มองขึ้นด้านบนค่ะพี่เปิ้ล นี่รู้ไหมคะพี่เปิ้ลที่แฟนคลับตัวยงนะไปเม้นไปอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยและที่สำคัญค่ะอีกอย่างนึงบ้านอยู่สระบุรีค่ะแต่แหกกีมาถึงแฟชั่นเพราะ MadamPam ถามมาทำไมมาเดินตาม MadamPam ค่ะ
อืม
แล้วสรุปวันนั้นเนี่ยได้อะไรมาบ้างไหมคะ
ได้เสื้อผ้าแถวแถวร้านที่ MadamPam ไปซื้อ
อ๋อไปซื้อใช่
โอ
ชั้น
้
ไหมคะ
บนนะคะที่เขาทำใหม่
พอทำใหม่โซสเตชันนะคะ
ถ้าว่าเธออะอย่าแกล้งคุณแม่เยอะได้ไหม
ได้เสื้อมา ทำไมอ่ะ
เห็นตรงมือไหมคุณแม่โชว์มือหน่อยนะครับเห็นไหมตอนนี้เป็นเครื่องประดับแหวนนะแต่ถ้าเกิดเธอแกล้งไม่หยุดเดี๋ยวจะกลายเป็นอาวุธ
หรอโหกหัวไงแต่จริงๆเนี่ยคือไม่กลัวเลยนะกลัวอะไรรู้ป่ะกลัวแม่ง้างมือแล้วตบแล้วไม่โดนหน้า
โดนอะไร
โดนแป้ง <laughs> ตอนนี้หนีบขนตาปุ๊บแม่บอกไม่มีขนตานะคะ
กลัว
แต่ขนกีเนี่ย
ว่า
<laughs> ห่อกีมิดเลยค่ะนะคะขนตาไม่มีค่ะแต่ขนกีเนี่ยรกรุงรังเลยนะคะ
เนี่ยดูดิแม่กำอาวุธในมือแน่นแล้วเนี่ย
หัวไม่แตกที่รู้ไปถ้าเกิดว่าหัวแตกคือแพทแท้แต่ถ้าหัวไม่แตกแค่หัวสิวระเบิดอะของปลอม แม่เสร็จแล้วนะลูกเร็วๆอัดสเปรย์
อะสเปรย์
เอาให้แบบว่าน้ำมอไซค์ไม่หลุดอะพ่นไปเลยให้แม่เมาสเปรย์ไปเลย
ตาตรึงมาก
ตราตรึงความสวยที่ตราตรึงจำจนวันตาย
จะจำ ใช่
ผมแม่จะได้ไม่ตก ทนค่ะทนค่ะ
เข้าคอแน่ๆเลยเมื่อกี้
ไม่เป็นไรอย่างอื่นเข้าคอเนี่ยยัง happy อยู่แค่สเปรย์อย่าได้สะเทือนค่ะ และขนาดนี้นะคะ เร็วๆและขนาดนี้นะคะเราจะให้พี่เปิ้ลได้ดูกระจกซึ่งเราเนี่ยห้ามพี่เปิ้ลดูกระจกตอนนี้เนี่ยอีกายล็อกคอไว้ข้างนี้เพื่อกันที่ว่าจะหันเข้ากระจกนะคะอ่ะพี่เปิ้ลพร้อมไหมคะ
ขอโทษจ้ะ
พร้อมค่ะ
ถือกระจกนะคะดูเองนะคะว่าชอบไม่ชอบถ้าไม่ชอบหนูก็ไม่แต่งเพิ่มให้ละค่ะ
อืม สวยมาก
ชอบไหมคะ
ตาหวานมาก
ใช่ไหมบอกเลยนะคะอีลูกด่า
เอ้ย
อ๋อไม่ อีลูกที่ด่าแม่ว่าตาดุเนี่ยแม่อย่าแต่งตาดุนะนี่ใครแต่ง MadamPam ชอบไหมคะ
ดีนะ
ชอบค่ะ
ชอบใช่ไหมคะถ้าไม่ชอบก็ไปล้างหน้านะคะแล้วถ้าไม่ชอบผมก็ด่าอีกายนะคะเดี๋ยวหนูทิ้งแล้วนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้พี่เปิ้ลไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปทำงานต่อนะคะขอเทคุณแม่เปิ้ลก่อนนะคะพี่เปิ้ลขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ล็อกคอเลยั
ะ
บ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ย
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบนะคะ
ขอบคุณ MadamPam นะคะ
ดังนั้นวันนี้เนี่ยเราทำงานนี้แม่จะติปให้เราหนักจนถึงสิ้นเดือนเลย ค่ะนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ